ทำอย่างไรเมื่อพลาดทำโดรนตกและต้องเตรียมตัวแก้ไขยังไงบ้าง สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับชัดกันอีกแล้วนะคะ และวันนี้ค่ะชัดก็มีวิธีการในการรับมือเมื่อเราทำโดรนตกโดยไม่ได้ตั้งใจ เราจะต้องทำยังไงเตรียมตัวยังไงเริ่มจากตรงไหนและต้องแก้ไขยังไงบ้าง วันนี้เราจะมาดูคำตอบกันค่ะ อย่างแรกค่ะคือค้นหาตำแหน่งล่าสุดก่อนที่โดรนจะตกค่ะ สิ่งแรกที่เราควรจะทำเมื่อโดรนตกนะคะ ก็คือมีสติก่อนค่ะ จากนั้นให้ค้นหาตำแหน่งของโดรนล่าสุดก่อนที่เขาจะตกนะคะ โดยให้เราสังเกตตำแหน่งล่าสุดของเขาค่ะว่าเขาตกอยู่ตรงไหนเพื่อเราจะค้นหาได้อย่างถูกต้อง หรือในกรณีที่เขาบินไปพ้นสายตานะคะ ไม่สามารถกะตำแหน่งได้ด้วยตาเปล่าเนี่ยให้เราอิงข้อมูลจากในแอปพลิเคชันค่ะซึ่งเขาจะบอกพิกัดของโดรนล่าสุดก่อนที่โดรนจะตกนั่นเองค่ะ ซึ่งถ้าเป็นพื้นที่ในป่าหรือจุดที่เข้าถึงยากนะคะ ก็อาจจะค้นหายากสักหน่อยค่ะ แต่โดยพื้นฐานที่ง่ายแล้วก็จะถูกต้องที่สุดนะคะ ก็ให้ค้นหาในแอปพลิเคชัน เพราะฉะนั้นเราควรจะปฏิบัติตามข้อระเบียบค่ะ ไม่บินไปเกินระยะสายตามากจะทำให้เราค้นหาได้ง่ายขึ้นค่ะ อย่างที่สองส่งซ่อมศูนย์ไทยได้ค่าใช้จ่ายไม่สูงอย่างที่คิดค่ะ เรื่องต่อมาที่หลายๆ คนเครียดกันนะคะ ก็คือถ้าโดรนเสียเนี่ยจะซ่อมที่ไหน ซ่อมนานไหมแล้วก็ค่าใช้จ่ายเนี่ยแพงหรือเปล่า บอกตรงนี้เลยว่าไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ เพราะการซ่อมนั้นอิงจากอะไหล่ที่จำเป็นต้องเปลี่ยน เสียตรงไหนก็เปลี่ยนตรงนั้น และค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้แพงมากอย่างที่คิดค่ะ อีกทั้งยังมีศูนย์บริการซ่อมในไทยด้วย อย่างร้านเทพแกดเจ็ตของเราก็มีศูนย์ซ่อมให้นะคะ ใครโดนพังโดนเสีย สามารถกริ้งกลางหรือเข้ามาสอบถามมาปรึกษากับร้านเราได้เลยค่ะ อะไรเสียก็ประเมินซ่อมเปลี่ยนได้หายห่วงจบครบในที่เดียวค่ะ สาม ถ้าโดรนตกสร้างความเสียหายให้กับผู้อื่นให้แสดงความรับผิดชอบค่ะ ในกรณีที่แย่จริงๆแล้วมีผู้เสียหายจากเหตุการณ์โดรนตกของเรานะคะ ตรงนี้ให้เราออกตัวรับผิดชอบไปเลยค่ะ เพราะถ้าหากเราทำตามข้อกฎหมายอย่างถูกต้องนะคะ โดรนของเราควรจะมีใบประกันภัยคุ้มครองบุคคลที่สามค่ะ และตามข้อกฎหมายจริงๆนะคะ เราไม่ควรบินโดรนในย่านชุมชน หรือที่อยู่อาศัยที่มีคนพลุกพล่านค่ะ ให้เราประเมินค่าเสียหายตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ควรเลี่ยงหรือปัดความรับผิดชอบนะคะ เพราะจะทำให้ปัญหาใหญ่ขึ้นค่ะ สี่ จัดเตรียมเอกสารที่เกี่ยวข้องและจำเป็นต้องใช้ให้พร้อมค่ะ ต่อมาคือจัดเตรียมเอกสารที่จำเป็นต้องใช้ให้เรียบร้อยค่ะ เพราะถ้าโดรนของเราตกและไปสร้างความเสียหายให้กับผู้อื่น เอกสารที่เกี่ยวข้องกับโดรนทุกๆอย่างต้องถูกถามหาแน่นอนค่ะ โดยเอกสารที่จะต้องเตรียมเบื้องต้นนะคะ ก็จะมี หนึ่ง ใบลงทะเบียนครอบครองโดรนค่ะ สอง ใบอนุญาตการบินอย่างถูกต้อง และ สาม ใบประกันภัยคุ้มครองบุคคลที่สามค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ การป้องกันไว้ก็ดีกว่าการแก้ไขเสมอค่ะ โดยจุดประสงค์จริงๆของคลิปนี้นะคะ ไม่ได้อยากจะเป็นตัวที่บอกว่าถ้าโดรนของเราเสียหายจะต้องทำยังไง โดยไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลย แต่อยากให้เป็นการเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับเหตุการณ์หรือปัญหาที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการรับมือกับปัญหา ความรับผิดชอบต่อผู้อื่น รวมไปถึงการเช็คอุปกรณ์ก่อนที่จะขึ้นบินจริงค่ะ ดังนั้นสิ่งที่เราควรทำคือต้องไม่ประมาทค่ะและต้องปฏิบัติตามข้อบังคับกฎหมายการบินอย่างถูกต้อง เพราะถึงแม้ว่าเราจะมีอิสระในการควบคุมโดรนหรือมีพื้นที่ที่เราเลือกบินได้ตามชอบใจนะคะ แต่เราก็ควรจะปฏิบัติตามข้อกฎหมายให้ถูกต้องและมีสำนึกรับผิดชอบต่อส่วนรวมด้วยนะคะ หากเพื่อนๆมีข้อสงสัยหรือมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับการใช้งานโดรนหรือว่าโดรนมีปัญหาอยากจะมาส่งซ่อมที่ร้านเทพแกดเจ็ตของเราก็ได้นะคะ สามารถคอมเมนต์มาข้างล่างใต้คลิปนี้ได้เลย หรืออยากจะแอดไลน์เทพแกดเจ็ตของเรามาก็ได้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ชัดด้วยนะคะ ส่วนวันนี้ก็หมดเวลาของชัดแล้วค่ะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย